ชี้จุดพบร่างแตงโม นิดาหลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จากกรณีดาราสาวชื่อดังแตงโม นิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ ช่วงเวลา 22:40 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบร่างของแตงโม นิดาแล้ว ซึ่งใกล้กับท่าเรือพิบูลสงคราม 1 เป็นจุดที่คุณแม่ของแตงโมได้ลอยดอกไม้ไว้ โดยเรือที่พบร่างคนแรกทราบว่าเป็นเรือของพี่ชายที่ออกตามหาน้องสาวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ขณะที่เพื่อนสนิทอย่างแอนนาทีวีพูลก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอร้องทุกคนอย่าแชร์ภาพและอย่าถ่ายภาพโมเลยนะคะ และทราบมาว่าที่ขาของแตงโมมีแผลทั้งสองข้างน่าจะเป็นเพราะว่ามาจากใบพัดเรือ อย่างไรก็ตามทางเราขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณแตงโมด้วยนะคะ